สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับน้องมีนะครับเหรียญนะครับเหนือดวงนะครับของหลวงปู่นะหลวงปู่ทวดนะครับ นั้นมาให้พี่นะสี่เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เหรียญรายการเปิดโลกนะครับ จะเป็นเหรียญพิมพ์เสมา รายการลุ้นเหลืออยู่สององค์ แล้วก็นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตพระปิดตานะครับ พังพระกาฬนะฮะให้พี่อีกประมาณ 10 กว่ารายการนะครับ เดี๋ยว EP นี้ครับนะมาลองเลือกชมดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการเหนือดวงก่อนแล้วกันนะพี่นะ รายการเหนือดวงบล็อกผ่าปากนะครับ รายการนี้ครับรายการที่ 1ครับเหรียญเหนือดวงครับนี่ฮะนี่ฮะเหรียญเหนือดวงนะครับนี่นะรายการที่ 1นี่ฮะเลข code number นะครับ441ฮะ441ครับนะ250 บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายคู่ละนะฮะคู่ละ400 บาทนะครับเหมือนเดิมพี่นะองค์ละ250 บาทนะครับ รายการที่ 1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 2ครับ รายการที่ 2 เลข code number 440นะครับรายการที่ 2 เลข code number หมายเลข 440นะครับรายการที่ 2นะครับ ต่อมารายการที่ 3ครับรายการที่ 3 เลข code number นะครับหมายเลข 434 รายการที่ 3 เลข code number 434นะโค้ดตรงบนต่อศิลานะครับนะเนื้อทองทิพย์ผมไม่ค่อยได้มาเลยพี่นี้หายากมากนะได้มาแต่เนื้ออัปปาก้าแล้วก็รมดำเนี่ยฮะรมดำเพิ่งได้ชุดใหญ่มานะครับ ต่อมารายการที่ 4ครับนะรายการที่ 4ครับนี่ฮะรายการที่ 4 เลข code number หมายเลข 462นะครับเลข code number หมายเลข 462นะครับรายการที่ 4นะครับเนี่ยฮะนี่ครับมีมาแค่4องค์นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับจะเป็นรายการลุ้นนะครับของรุ่นหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับ แต่นะครับเปิดมาแล้วนะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับ วันนี้มีเหรียญเสมามา 2 รายการให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมนะฮะไปพร้อมๆกันครับนี่ฮะเหรียญแรกครับรายการแรกครับนะเป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนะลงยาออกสีม่วงๆนะครับนี่ครับเลข code number 105นะครับนี่ปุศิลานะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่อยู่ที่350 บาทราคาเดิมครับรายการที่ 5นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับนะผิวลุ่งๆนะครับเลข code number 52นะครับรายการนี้นะครับฝังพลอยนะครับนพเก้านะครับลงยาขอบขาวครับรายการนี้ก็350 บาทนะครับสำหรับรายการที่ 6นะครับ ต่อมาครับก็จะมาอัปเดตเหรียญพระปิดตาพังพระการหลวงปู่มหาศิลารุ่นโชคอนันต์นะครับมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมสำหรับ EP เย็นนี้นะครับนะเดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับรายการแรกครับรายการที่1ขอนำเสนอเป็นเหรียญเพ้นครับแบบเต็มสูบอย่างนี้พี่นะครับเป็นพระปิดตาพังพระการนะครับ นี่ฮะข้างหลังนะครับเป็นพระหุลมานนะครับหรือหนุมานนะครับดูเหรียญก่อนพี่นะครับหน้ากล่อง นะครับนี่รุ่นรวยโชคอนันต์ครับรายการนี้ครับนะสวยๆพี่ชายครับเพ้นเต็มสูบนี้นะน้องขอที่400 บาทพอฮะเลขค้นเบอร์21ครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นลมดำนะครับลงยาไล่สีเพ้นพญานาค เลขค้นเบอร์160นะครับเลขค้นเบอร์160นะครับรายการนี้เป็นรายการที่8นะฮะองค์นี้ผมแบ่งปันที่280 บาทพอพี่นะเหรียญสวยๆพร้อมจะส่งฟรีนะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับกูให้รวยครับนะด้านหลังกูให้รวยครับพี่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับนี่นะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับรายการที่9นี่ฮะองค์นี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้250 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่ นะฮะ9นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับรายการนี้นะครับเป็นลงยาม่วงนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข code number หมายเลข86รายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจครับรายการที่10องค์นี้ขอ240 บาทพอพี่นะครับรายการที่10นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับมาลงยาม่วงกันต่อครับพี่ชายนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาพญานาคนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์116ครับรายการนี้เนี่ยผมแบ่งพิเศษให้พี่ๆนะครับที่250 บาทพี่สำหรับรายการที่11นะครับ มากันต่อครับกับรายการที่12มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนี่ รายการนี้ครับเลขค้นเบอร์156ครับนี่ฮะลงยาไล่สีดำแดงครับรายการนี้นี่ครับนะ นี่ฮะ รายการที่12ครับขอ240 บาทพอพี่นะครับ ต่อมารายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำฝังพลอยนพเก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขอารมณ์ดีครับหมายเลข55ครับรายการที่13ครับรายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบพี่เอาไป250 บาทจัดส่งฟรีพี่นะครับพี่ลองคิดนะครับนะ250 บาทค่าจัดส่งก็60แล้วผมได้แค่190 บาทนะพี่นะนี่ฮะลองคิดดูพี่ราคาแบ่งปันราคาพิเศษขนาดไหนฮะ รายการต่อไปพี่รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาลายพรางสีฟ้าครับ นะฮะดูผิวสวยๆพี่ผิวลุงๆนี้เลยเลขค้นเบอร์164ครับสำหรับรายการที่14นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่250 บาทครับนะรายการที่24ครับ250 บาทพอครับพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการ 25 ครับ รายการ 25 รายการนี้เป็นรมดำลงยาลายพรางครับ นี่ลายพรางแบบต้นฉบับเลยองค์นี้นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข 17 รวมกันได้ 8 เลขรวยครับ รายการ 25 พี่ รายการนี้เอาไป 240 บาทพอครับนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่ 16 ครับ รายการที่ 16 รายการนี้เป็นเพชรนะฮะละอองทองครับนะขอบชมพูดำนะครับ เลขค้นเบอร์ 167 เกือบเลขรวยพี่นะครับ รายการนี้เอาไป 240 บาทพอพี่สำหรับรายการที่ 16 นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับนะได้หลวงปู่ทวดมาอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมครับจมูกองค์นี้ครับสมบูรณ์แบบ 100%ฮะนี่ครับด้านหลังมีเม็ดพระธาตุนะฮะเม็ดเหรียญพระธาตุหมื่นหินนะครับเลขค้นเบอร์ 8249 ครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะครับตอนนี้นะราคาเดิมพี่ชาย 450 บาทนะครับนะนี่ 450 บาท เหลืออยู่องค์เดียวพี่วันนี้หลุดมา 1 องค์ครับ สมบูรณ์แบบมีคัดสวยมาให้นะครับ รายการนี้ 450 บาท รายการสุดท้ายครับ ตอนนี้กลับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ